รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายเจตเกตมุยะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล สังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล ตั้งอยู่ที่ สี่ หมู่ที่ สอง ตำบล ควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ปัจจุบันบริหารงานโดยนายเจตเกตมุยะ วิทยาลัยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หกสิบเจ็ด คน และนักเรียนนักศึกษารวม สามร้อยยี่สิบเก้า คน ส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่งด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดทำหลักสูตรให้สอดคล้องกับการพัฒนาและความต้องการกำลังคน เป็นไปตามนโยบายของทุกระดับชั้น โดยกำหนดเป็นวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมาย และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนมีการบูรณาการร่วมกับงานฟาร์ม โดยการจัดการเรียนการสอนในงานฟาร์มเป็นหลักเพื่อให้ผู้เรียนได้มีทักษะความรู้และประสบการณ์ ผลการศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และสภาพการของสถานศึกษา ทั้งภายในและภายนอกนำมากำหนดทิศทาง และแนวทางการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาดังนี้ ปรัชญาวิทยาลัย ขยันประหยัดซื่อสัตย์พัฒนา อัตลักษณ์ของผู้เรียน ทักษะดีมีคุณธรรม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา วิชาชีพเด่นเน้นเทคโนโลยี และกำหนดวิสัยทัศน์วิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีสตูลไว้ดังนี้ เป็นศูนย์เรียนรู้งานฟาร์มอัจฉริยะ เพื่อสร้างผู้ประกอบการอาชีวศึกษาเกษตรวิถีใหม่ที่มีคุณภาพสู่สังคม ด้านการจัดกระบวนการเรียนการสอน จัดกระบวนการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เปลี่ยนวิธีการเรียน โดยจัดหลักสูตรทวิภาคีในระดับปวสทุกสาขาวิชา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทำงานได้อย่างมีคุณภาพ พร้อมรับกับเทคโนโลยีในสภาพจริงของสถานประกอบการ ในด้านการเรียนการสอนได้กำกับติดตาม ให้ครูมีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ใช้สื่อทันสมัย รวมถึงการวัดและประเมินผลตามกระบวนการเรียนรู้ใช้เครื่องมือในการวัดและประเมินผลที่ครอบคลุมทุกพัฒนาการและตรงตามวัตถุประสงค์ มีผู้เชี่ยวชาญในการนิเทศการจัดการเรียนการสอน เพื่อปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ด้านที่สอง ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้สอดคล้องกับกฎหมายกฎระเบียบนโยบายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษาทุกฝ่าย ผ่านการประชุมการติดตามการกำกับเพื่อนำนโยบายของทุกระดับชั้นลงสู่การปฏิบัติ ให้ได้มีคุณภาพเกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนเกิดประโยชน์แก่สถานศึกษาตามทิศทางของความต้องการกำลังคน ในการพัฒนาประเทศ ด้านบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน โดยการวางระบบกำหนดแนวทางปฏิบัติของครูและบุคลากร ตั้งแต่การวางแผนจัดทำโครงการต่างๆ ดำเนินโครงการในการพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ในทุกระดับ ใช้วิทยากรจากภายนอกที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ โดยตรงมาให้ความรู้แก่ผู้เรียน กำหนดแนวทางปฏิบัติการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตั้งแต่หน้าป้อมยามจนเข้าห้องเรียน จัดระบบการเยี่ยมบ้านของครูให้เยี่ยมบ้านครบทุกคนทุกชั้นปี จัดหาทุนการศึกษาภายใต้ความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จัดระบบโครงการเกษตรปฏิรูปให้ผู้เรียนมีที่พักอาหารที่คุณภาพและเตรียมเพียงพอ ด้านที่สาม ด้านบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม บริหารสถานศึกษาโดยมุ่งเน้นผลลัพธ์และผลสัมฤทธิ์ที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สถานศึกษามีความสวยงามสะอาดร่มรื่นเหมาะแก่การเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยใช้ฐานข้อมูลจากทุกภาคส่วนสังเคราะห์เป็นข้อกำหนดในการดำเนินการริเริ่มพัฒนานวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลระบบ ไอ โอ ที มาใช้ในการบริหารจัดการงานฟาร์ม ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาคเอกชนและภาครัฐเพื่อการพัฒนาสถานศึกษาและการจัดการเรียนการสอน ดึงความร่วมมือจากภายนอกมาพัฒนาสถานศึกษาสร้างโอกาสในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ ให้บริการแก่ชุมชนสังคมหรือหน่วยงานภายนอกเพื่อให้ผู้เรียนได้นำความรู้ไปบริการประชาชน เสริมสร้างจิตอาสาให้แก่ผู้เรียน สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของอาชีวศึกษา ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอทั้งด้านการเข้าอบรมเสริมความรู้ การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติงานทางด้านวิชาการด้านวิชาชีพและทักษะทางการบริหาร เพื่อนำมาใช้ในการจัดการศึกษาทั้งการบริหารทั่วไป การบริหารงบประมาณการบริหารวิชาการและการบริหารบุคลากร ส่วนที่สองข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนาการเรียนการสอนโดยใช้งานฟาร์มเป็นฐาน ผลการดำเนินงาน ปรับปรุงพัฒนางานฟาร์มให้มีความพร้อมสมบูรณ์และกำหนดแนวปฏิบัติให้มีการจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการกับงานฟาร์ม ให้ผู้เรียนได้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เสริมสร้างความรับผิดชอบการมีระเบียบวินัยและมีคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ ปรับปรุงพื้นที่ขยายงานฟาร์มเพื่อการจัดการเรียนรู้และงานฟาร์มธุรกิจ จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ต่างๆในสถานศึกษาเพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอนในอนาคตและสร้างความมั่นคงให้กับสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ขอขอบคุณครับ